สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า วันนี้จะมาทำลาบแซ่บๆ ให้พี่น้องได้ดูจ้า มาทำลาบนะคะ นี่น้ำนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ใส่น้ำเข้าไปตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะ ทำลาบ สูตรนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ทีนี้ไม่ต้องรอให้เดือดก็ใส่หมูเข้าไปเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่แข็ง มันจะได้ไม่จับตัว หมูมันจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนจ้ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ บี้บี้จ้ะ ลาบหมูจ้ะพี่น้อง ลาบหมู บี้บี้ก่อน บี้บี้ให้มันแตกออกจากกัน เพราะว่าไม่ได้สับเอง ซื้อมาแล้วไม่ได้สับเอง ซื้อแบบหมูบดมา ก็ต้องมาบี้บี้ซะก่อนให้มันแหลก ให้มันแตก ให้มันแตกออกจากกัน ต้มอย่างนี้อะ รอให้มันเดือด รอให้มันสุกก่อน หมูนี่มันนะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนจ้า อันนี้ก็จะใส่ข้าวคั่วที่คั่วเองนะคะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองนี่มีอะไรมั่ง มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูดจ้าในนี้ ข้าวคั่วนี่หอมมากนะคะ นี่คั่วเองจ้า ลาบหมูในสูตรนี้นะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแล้วมันจะทำให้นัว มันทำให้อร่อย นะ หอมกลิ่นปลาร้า หอมปลาร้า เดี๋ยวเราปรุงรส ปรุงรส ปรุงรสเข้าไปก็อร่อยแล้วจ้า เดี๋ยวรอให้ได้ที่ก่อนนะ รอให้น้ำมันแห้งอีกสักนิดนึง ยังไม่ได้ที่จ้า เดี๋ยวต้มอีกจ้ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาแล้วจ้า ทีนี้เราจะต้มพอประมาณนะคะ ไม่แห้งมากนะคะ เหลือให้มันมีน้ำ จะให้มันมีน้ำหน่อยๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุง แล้วทีนี้มันก็แห้งไปเองจ้ะ ปิดไฟได้เลยจ้ะ ตอนนี้นะคะ ปิดไฟค่ะ ทีนี้จะมาปรุงรสนะ ขอชิมก่อน เพราะว่าตะกี้นี้ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปมันจะเค็มขนาดไหน เค็มกำลังนัว เค็มแบบนัว แต่ว่าต้องเพิ่มน้ำปลาเข้าไปอีก ใส่น้ำปลาเข้าไปอีก ไม่ใส่เยอะค่ะ ไม่เน้นน้ำปลา ไม่เน้นเค็มนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่พริกไทยเข้าไปจ้ะ ใส่พริกไทยเยอะหน่อยนะคะ พริกไทย พริกไทยโอเคจ้า ตามด้วยมะนาว ใส่มะนาวเข้าไป มะนาว มะนาว แล้วก็อย่าเค็มมากนะคะ เค็มมากก็ไม่อร่อยนะคะ ทำไปค่อยๆ ชิมไปจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขอชิมก่อน เค็มแล้ว เค็มแล้ว ความเปรี้ยวมาแล้ว ใส่พริกเข้าไปจ้ะ ใส่พริกป่น พริกป่นก็เยอะหน่อยนะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วที่คั่วเองนะคะ ข้าวคั่วหอมมากเลยจ้า ข้าวคั่วหอม หอมมากเลย ใส่ข้าวคั่วเยอะหน่อยนะคะ โอเคจ้ะ ข้าวคั่วหอมมากเลยจ้ะ ทีนี้มาคน คนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวจะมาใส่เครื่องปรุงอีกทีหนึ่ง แต่ทีนี้จะขอชิมดูว่ามันเปรี้ยวมันเค็มพอดีหรือเปล่า เผ็ดเนี่ย เผ็ดแล้ว เพราะว่ารสเผ็ดเนี่ย เผ็ดจัดเลยแหละ เผ็ดจัดเลยนะคะ สีแดงเลยนะคะ ทีนี้ขอชิมก่อนว่ามันรสชาติเป็นยังไง ขอเปรี้ยวอีกนิดเดียวพอ เปรี้ยวนิดเดียวพอ พอแล้ว ทีนี้ใส่ผักชีต้นหอม หอมซอยใส่เข้าไปแล้วทีนี้ก็โอเคนะคะ คนให้เข้ากันจ้ะ คนให้เข้ากันนะคะ โอเคแล้วค่ะ โอเคนะคะ แซ่บมากจ้ะ ทีนี้ก็ขอชิมก่อนนะคะ อร่อยนัว โอเค ใส่จาน เค็มเปรี้ยวพอดี นี่ก็ใส่จานได้เลยนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากเลยจ้า ใส่จานก่อนนะคะ โอเค ตามด้วยพริกขี้หนูจ้า ตามพริกขี้หนูไว้แกล้มนะคะ พริกขี้หนู โอเคจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ไปแล้วจ้า ไปกินแล้วจ้า